จะปลูก ตามไอ้นี่เลยนี่รอยไถ พอดี ร่องสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ปลูกมัน เพราะว่าอ้อยคั้นน้ำนี่ปลูกไว้กินครับปลูกไว้กินคั้นน้ำกินหรือเอาไปคั้นน้ำขายก็ได้ขยายพันธุ์ต่อ ก็มีตาเงี้ยแล้วก็ ลึกประมาณนี้นะครับนี่รอยรอยไถ ไถไปแล้วแต่จริงๆเราขุด ขุดเสียมก็ได้นะครับแต่ตรงนี้ก็จะเอาง่ายๆนี่เลยก็ที่มันว่างอยู่ ก็ เดี๋ยวไปปลูกกันเลยครับ ปลูกแล้วก็กบเพราะว่าพอดีฝนตกมา ฝนตกมาดินยังชุ่มอยู่นะแล้ววันหลังถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวลุงนิกก็จะเดินสายน้ำหยดมา ครับไปปลูกกันเลยครับ โยนอย่างนี้เลยครับเป็นระยะเลยครับ เดี๋ยวกบที่หลังครับเดี๋ยวเอาเสียมกบที่หลังครับ ปลูกทีๆเลยครับ เพราะว่าไม่ได้เน้นครับไม่เน้นอะไรครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวกบให้ดูก่อนก็กบเลย กบดินเลยครับ นี่ กบเลย เหยียบซะหน่อยครับให้ตึงครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ มาดูกัน ขอบคุณที่รับชมครับลุงนิกเกษตรพอเพียง